คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger ครับ
ค่ะ ฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำการใช้อุปกรณ์วิทยุสื่อสารอย่างถูกวิธีนะครับว่ามีอะไรควรจะทำกันบ้าง
ค่ะ
และไม่ควรทำบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ครับ ครับ
เริ่มต้นจาก
ตัวไหน
ตัว
เสา
เสาสไลด์ก่อน
อากาศสไลด์ครับผม
นะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะสไลด์ให้ยาวขึ้นได้นะคะ
เป็นเหล็ก ครับผม ครับผม
ซึ่งตัวนี้เขาทำมาเพื่อให้รับสัญญาณให้ได้ไกลขึ้น
ครับผม
นะคะ ดังนั้นข้อควรระวังคืออะไรคะพี่ต้น
ตัวนี้เนี่ย จะเป็นเสาที่ผลิตขึ้นมานอกเหนือจากอุปกรณ์มาตรฐานในกล่องนะครับ จะเป็นอุปกรณ์เขาเรียกว่า accessory เสริม ในการ ใช้งานของวิทยุสื่อสาร เวลาจะใช้งานเนี่ยก็คือใส่ตัวเนี้ยมันจะไกลขึ้นกว่าเสาที่มากับเครื่อง ค่อนข้างจะ เยอะเลยนะครับ ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็เหมือนกับเวลาใช้งานบางท่านไม่ทราบ บางท่านเนี่ยก็คือเห็นมันมาหุบแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็ใส่แบบเนี้ย แล้วก็กด สวิตช์พูดออกไปโดยที่หุบเสาแบบเนี้ย
ค่ะ
มันทำให้เครื่องเนี่ยครับ เหมือนกับมันมีการ reflect มันมีการอั้นสัญญาณเหมือนกับ เราฉีดน้ำแล้วมันไม่ออกอะครับ
ค่ะ
มันทำให้ท่อมันเหมือนกับเป่งขึ้นเป่งขึ้นแล้วมันก็ทำให้ย้อนกลับลงไปในเครื่องทำให้หัวใจของเครื่องเนี่ยเหมือนกับหัวใจมันเหมือนคนเป็นโรคหัวใจเลยนะครับ ก็คือมันจะส่งได้ไม่ไกลค่อยๆค่อยๆเสียทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนชำรุดไปเลย
ค่ะ
ก็
มันจะไม่เสียในการที่ใช้งานครั้งเดียว
ครับผม ครั้งสองครั้งไม่เสียเดือนสองเดือนไม่เป็นไร
นะคะ ค่ะ
ใช้ไปสักพักหนึ่งสัก5-6 เดือนเนี่ย
ค่ะ
ต้องเปลี่ยน PA
ค่ะ
PA ก็คือหัวใจของเครื่อง เวลาภาครับภาคส่งเนี่ยมันใช้ PA
ค่ะ
ส่ง พวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องเสียเงินละ
ค่ะ
นะครับ เสียค่าเสาสไลด์ไม่พอก็ต้องมาเสียเงินค่าเปลี่ยน PA อีก
ค่ะ
ครับผม
เวลาเราพกนะคะเราก็สามารถที่จะลูดลงมาให้มันสั้นลงอย่างนี้ได้
ครับ สั้นลง
แต่เวลาเราจะใช้ในการส่งออกนะคะ
ครับ ครับ
อย่าลืมค่ะต้องสไลด์ให้สุดก่อนนะคะ
ต้องดึง ครับ
แล้วเราถึงจะใช้งาน
ครับผม
นะคะเสาสไลด์ก็มีหลายขนาดเห็นไหมคะ
ครับ
ของพี่ต้นจะสั้นหน่อยนึงแต่อย่างที่ฟ้าถืออยู่นี่ก็จะยาวมากๆนะคะ
ครับ จริงๆมันจะมีแบบเป็น10ท่อนนะครับ 10ท่อนแบบยาวกับ10ท่อนแบบสั้นไอ้ตัวนี้จะเป็นแบบสั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางท่านชอบสไลด์ขึ้นไปแล้วก็ไม่ยาวมากประมาณสัก40เซน
ค่ะ ค่ะ
บางท่านต้องการโอ้โหเยอะๆเลยยาวๆเลย ก็ประมาณสัก80เซนก็มีนะครับ
ค่ะ
ก็คือแล้วแต่ว่าท่านใดชอบแต่ เวลาเขา match เนี่ย เวลาเขา matching เสาเขาจะดึงขึ้นมาสุดเลย ทำให้สัญญาณมันส่งได้เต็มประสิทธิภาพของมัน
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มันเกะกะ ถ้าหุบเสาแบบนี้ถามว่าส่งได้ไหมส่งได้ แต่ไม่ควรถ้าจะแบบนี้เอาเสายางของตัวเครื่องมาใส่ดีกว่า
ค่ะ
ค่อนข้างจะ ไม่ต่างกันกับเสายาง แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ถ้าสมมุติว่าเรารับสัญญาณไม่เป็นไร
ครับ ครับ
นะคะแต่ถ้าจะส่ง
ครับ
ต้องควรจะดึงให้สุดนะคะ
ต้องดึง ต้องสไลด์ให้สุด
ค่ะ
สุดคล้ายๆกับสุด ข้อต่อของเขาเลย เพราะว่าเขาจะ
ค่ะ
มีข้อต่อแต่ละช่วงเนี่ยเราไม่ต้องดึงแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ดึงตาม
ค่อยๆดึงค่ะ
คือถ้าดึงแรงมันก็จะชำรุดง่าย ตรงนี้ก็จะหลุด
ค่ะ
คือจริงๆมันแข็งแรงแหละครับ
มันจะค่อน มันจะ
แต่บางท่านมือหนักอะฮะ
ใช่
ครับผม
มันจะค่อนข้างบางเห็นไหมคะในท่อน
ครับ
แรกๆนะคะแต่ท้ายๆมันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะซึ่งตัวที่มันบางเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มันก็จะสามารถที่จะหักหรือหลุดได้ง่ายนะคะก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ
หลุดได้ ครับผมมันหลุดได้ ระมัดระวัง ครับผม ค่อนข้างจะทำให้วิทยุได้ส่งได้ดีขึ้นบางท่านถามว่าจะทำยังไงให้วิทยุมันส่งได้ไกล
ค่ะ
ก็คือจะช่วยเขาได้ก็คือต้องใช้เสาแบบนี้
ค่ะ
จะถามว่าวิทยุเดิมทีมันจะแรงส่งได้เป็น 20-30 กิโลไหม ถ้าวิทยุมือถือไม่มีทางได้ครับผม
ค่ะ
ยกเว้นแต่ว่าเราจะไปยืนบนอาคารดาดฟ้าแล้วก็เรียกไป จากดาดฟ้าลงไปเนี่ยทำให้มันไกลขึ้นได้ แต่ที่จะช่วยให้มันส่งได้ดีกว่าปกติได้นิดหน่อยก็จะเป็นเสาสไลด์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็อย่างที่เคย
ครับ
ถ่ายคลิปให้ดูนะคะในการทดสอบเสาสไลด์หรือในการที่ ขึ้นไปบนที่สูงแล้วก็เรียกลงมามันจะใช้งานได้ไกลกว่า
ครับ ใช่ครับผม
นะคะมีข้อแนะนำอีกหลายๆอย่างนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงเราจะทยอยมาแนะนำให้ติดตามไว้นะคะเรามี
ครับ
EP 2 แน่นอนค่ะ
ครับผม ครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากดูสินค้าอะไรก็ แอด ID LINE ของผม แล้วก็สอบถามมาใน LINE ได้เลยนะครับผม
ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีคลิปนะคะที่เป็นลิงก์ให้ชมสินค้ากันเลือกซื้อกันได้นะคะทั้งใน Shopee แล้วก็
ครับ ครับ ครับผม
Lazada นะคะ
ครับผม
ก็สามารถไปดูได้นะคะที่ใต้คลิปนี้นะคะ
ครับผม กดสั่งซื้อได้นะครับ มีปลายทางด้วยนะครับมีปลายทางแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เก็บเงินปลายทาง แล้วก็มีแบบจ่ายหน้าแอปได้เลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ อย่าลืมกด
อย่าลืม
Subscribe นะคะกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ในการที่จะทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
นะคะ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมค่ะ
ครับ อย่าลืมนะครับคิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger ครับ
คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ